สวัสดีครับ อิสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาตึกแหครับ อยู่หนองปลาครับ มื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ครับ ได้ประมาณโล 2 โลนี่แหละครับ ปลาค่อสามสี่โตครับ ปลาดุกโตหนึ่งครับ อยู่หนองน้ำครับ มาสองคนครับ เมือปะกันก็มีครับ เมือก่อนผู้หนึ่งครับ เดี๋ยวนี้ได้ปลาสองสามโตนี่แหละครับ เหลือแต่อิสานบ้านเฮาเลยครับ อยู่ผู้เดียวครับเดี๋ยวนี้ มาตั้งแต่เช้าๆ พู้นละพี่น้องครับ ผมก็ดี นี่ละหนองที่ตึกครับนี่ หนองกลางนาครับนี่ ประมาณนี้แหละครับ ปลาก็หลายอยู่ครับ แต่ว่าขี้ตมมันเลิกครับ เอาบ่ได้ครับ เอาแหมาสามผืนผมก็ดี แต่ละผืนก็หนักขนาดเลย นี่ครับ ผืนหนึ่งครับนี่ กองก็เหยาะนี่ครับ สิเมือแล้วครับ ตอนตึกบ่ได้ถ่ายเลยครับ เพราะว่าเห็นปลาบ่อนแล้วครับ นี่ผืนหนึ่งครับนี่ เอามาสามผืนครับ แหก็ดี เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งปลานะครับ ปลาค่อสามสี่โตนี่ครับ ปลาดุกใหญ่โตหนึ่งครับ ปลาดุกก็ดี ก็พอได้กินแลงอยู่ครับ อิสานบ้านเฮา มากับหมู่ครับ สองคนนี่ครับ ตายโตหนึ่งแล้วผมว่านี่ครับ ปลาบ่อนอยู่ครับ คุณนะครับ ปลาครับ ปลาหลายเติบอยู่ครับ ปลาค่อมีตัวใหญ่ๆ เลยครับนี่ ก็สิประมาณ โอ้ย เหยียบหนามพี่น้องเอ้ย ปาด เหยียบหนามพี่น้อง <laughs> มีแต่หนามไผ่ครับอยู่นี่ ตายตัวหนึ่งแล้วมั้ง เพราะปลาผมว่านี่ครับ เด้อพี่น้องเด้อ ผมสิให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เอาปลาออกก่อนเด้อพี่น้อง ขอวางแป๊บหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ปลาครับนี่ ปลาค่อครับนี่ สามสี่โตครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ครับ ตัวรุ่นๆ ครับ พอดีครับ กำคัดกำคัดนี่แหละ ปลาก็ดีครับ ได้พอกินครับมื้อนี้ครับ มากับหมู่ครับผมก็ดี หมู่เพิ่นเมือปะซะ ผู้หนึ่ง ได้ปลาสองสามตัวนี่ลาวก็ดี โอ้ย เหยียบหนามพี่น้องเอ้ย ว่าหั่นเนาะ เจ็บเลย ตะเว็นค่อยแล้วครับพี่น้องครับ ย้อนแสงนิดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อยู่หนองปลา มื้ออื่นสิมาอีกแล้วครับนี่ มานำปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับ ยังบ่ได้ครับ ส่ำบีแข้งนี่เพิ่นว่าครับ ออกแหเพิ่นครับ ยังบ่ได้ครับนี่ สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว 4 โมงกว่าแล้วครับ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ